ห้า บทเรียนจำฝังใจที่น่าจะรู้ก่อน สามสิบ ข้อ หนึ่ง ความสุขใจสำคัญที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน เรื่องงาน เรื่องที่อยู่ คนรัก เพื่อน ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ จงเลือกพาตัวเองไปอยู่ในที่สุขใจสบายใจก่อนเสมอค่ะ เราจะต้องอยู่ในที่ที่สร้างพลังงานบวกดีๆให้กับตัวเองนะคะ บางครั้งเนี่ยเราวิ่งตามค่านิยมของสังคมจนใจเราอะมันทุกข์มากทุกข์มากๆจริงๆ แล้วมันทำให้บั่นทอนสุขภาพจิตไปเรื่อยๆนะคะ เวลาที่สุขภาพจิตเราพัง มันทำให้ทุกๆเรื่องในชีวิตพังไปหมดเลยค่ะสอง สุขภาพกายห้ามละเลยเด็ดขาดนะคะ จริงๆมีพี่เนี่ยเตือนพัดตั้งแต่ตอนพัดยี่สิบกว่าๆแล้ว แต่ตอนนั้นอะวัยที่เรายี่สิบกว่าๆเราจะยังไม่ค่อยรู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยสุขภาพมันคือเรายังแข็งแรงมากๆนะคะ แต่ด้วยความที่พัดเนี่ยเป็นคนที่เครียดแล้วก็จริงจังกับชีวิตมากๆ แล้วก็ทำงานมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ จนประมาณเรียนมหาลัยเนี่ยพัดก็เริ่มเป็นแบบเป็นไมเกรนเป็นออฟฟิศซินโดรมเป็นหลายๆโรคแต่ด้วยความที่เรามันยังยี่สิบกว่าๆค่ะ เป็นแป๊บๆมันก็หายค่ะพอเริ่มเข้า สามสิบ นิดๆเท่านั้นแหละ จากที่เคยแพ็คของยันตีสองตีสามยังไหว แล้วตื่นมาทำงานแปดโมงเช้าก็ยังไหว ทุกวันนี้นะคะ แค่นอนเกินเที่ยงคืนแล้วต้องตื่นเช้าเนี่ย ร่างกายมันไม่ฟังก์ชัน คือมันไม่สามารถทำงานได้ดีเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แล้วยิ่งช่วงโควิดที่ผ่านมาพัดเนี่ยละเลยเรื่องการออกกำลังกาย เพราะว่าฟิตเนสปิดด้วยอะไรหลายๆอย่างทำให้เราอะลดการออกกำลังกายลง แล้วรู้เลยว่าเฮ้ยร่างกายมันแบบมันไม่เหมือนเดิมเลย ความอึดในการทำงานก็น้อยลง ทำอะไรเล็กๆน้อยๆก็เหนื่อยง่ายมากๆค่ะจนวันที่พัดมาตั้งสติได้จริงๆ คือวันที่พัดเป็นโควิดทุกคน คือตอนนั้นอะไอทั้งคืนนอนไม่ได้เลย เพราะมันไอไอจนแบบคอจะพัง กินข้าวไม่ได้ ตัวร้อน ตอนนั้นอะมันมันทำให้แบบดึงสติเลยว่าเฮ้ยสิ่งสำคัญที่สุดของเราจริงๆอะมันคือสุขภาพ เพราะวันนั้นอะพัดไม่คิดถึงเรื่องงานไม่คิดถึงเรื่องเงินเลยขออย่างเดียวว่าแบบขอแค่ฉันตื่นมาแล้วฉันไม่ไอฉันไม่ตัวร้อนฉันไม่ป่วยอะพัดรู้สึกว่าแค่ตื่นมาแล้วแข็งแรงยังหายใจอยู่อะมันคือลาภอันประเสริฐของชีวิตแล้วอะข้อสามจงเรียนรู้วิธีบริหารเงินตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ เรื่องนี้นะโคตรของโคตรของโคตรโคตรสำคัญ พัดเชื่อว่าคนที่ตามพัดอยู่อะหลายๆคนอะหาเงินเก่งหาเงินได้เยอะ แต่ถ้าเราอะบริหารจัดการเงินไม่เป็นอะหามาได้เยอะเท่าไหร่อะก็หมดนะ บางคนไม่เหลือเก็บ ต้องบอกว่าพัดเนี่ยโชคดีมากๆที่พัดเจอวิกฤตชีวิตก่อนที่จะมีโควิดแล้วช่วงนั้นนะเป็นช่วงที่ดึงสติพัดทำให้พัดไปศึกษาเรื่องการจัดการการเงินบริหารการเงินบริหารหนี้ทุกอย่าง จนพัดกลับมาตั้งตัวได้ก่อนที่จะเจอโควิดค่ะ พัดกล้าพูดเลยนะว่าโควิดเนี่ยสอนทุกๆคนให้เห็นความสำคัญของเงินสำรองฉุกเฉิน ซึ่งพัดอะเรียนรู้เรื่องนี้ตั้งแต่ก่อนที่จะมีโควิดอ่ะมันทำให้พัดอ่ะมีเงินสำรองเอาไว้ก้อนหนึ่งที่มันทำให้พัดสามารถเลี้ยงดูตัวเอง และจัดการบริหารธุรกิจตัวเองทำให้รอดผ่านวิกฤตโควิดมาได้พัดเชื่อว่าถ้าพัดไม่เจอวิกฤตชีวิตก่อนที่จะมีโควิดนะพัดอาจจะต้องแบบเลิกทำแบรนด์ไปแล้ว เพราะโควิดมันกระทบกับแบรนด์ชุดว่ายน้ำมากๆเลยค่ะ พัดขอสรุปเลยนะคะว่าไม่ว่าตอนนี้ทุกคนจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่เลยนะ คุณจะต้องไปศึกษาวิธีบริหารจัดการเงินค่ะ เพราะชีวิตเราอะต้องใช้เงินไปจนวันตายอะเงินมันสำคัญกับชีวิตของเรามากๆนะคะ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะหาเงินเก่งแค่ไหน จงศึกษาวิธีบริหารจัดการการเงินตั้งแต่ตอนนี้ค่ะสี่ ยิ่งอายุน้อยยิ่งลองได้เยอะนะคะ วันนี้เราอายุยังน้อยความรับผิดชอบอะยังไม่ค่อยมีอะไรมากมาย ให้เรารีบลองไปให้เยอะๆเลยค่ะ เพราะถ้าวันหนึ่งเราอายุมากขึ้น ความรับผิดชอบของเราจะเพิ่มมากขึ้นไปด้วย เวลาที่เราจะลองอะไรใหม่ๆอะเราจะกลัวไปหมด เพราะเรามีภาระที่เราแบกเอาไว้ข้างหลังค่ะอย่างตอนนี้นะคะพัดอายุ สามสิบสาม แต่พัดเนี่ยทำงานมามากกว่า สิบห้า อาชีพแล้วอะด้วยความที่พัดจนใช่ป่ะไม่มีเงินเรียน มันทำให้พัดเนี่ยจะต้องทำงานอะไรก็ได้เพื่อให้ได้เงินเพื่อกระเสือกกระสนให้ตัวเองได้มีการเรียนการศึกษาที่มันดี เพื่อที่จะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น แต่การที่พัดอะได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างอะค่ะ มันทำให้พัดอะรู้เลยว่าตัวเองเนี่ยชอบงานแบบไหนและไม่ชอบงานแบบไหนพอพัดจะได้มาเจออาชีพที่เปลี่ยนชีวิตจริงๆอะพัดทำงานมาเยอะมากนะ ตั้งแต่แบบทำไร่ทำโรงงาน เป็นเด็กเสิร์ฟล้างห้องน้ำรีดผ้าเป็นติวเตอร์ ขายของตลาดนัดทำธุรกิจเครือข่ายทำมันทุกอย่างที่มันได้เงินจริงๆอะจนสุดท้ายอะมาเจอแบบว่าเราอะชอบทำแบรนด์เสื้อผ้าตรงเนี้ยมันคืออาชีพที่เปลี่ยนชีวิตพัดเลยค่ะซึ่งพัดอะรู้สึกว่าตัวเองอะโชคดีมากๆที่ได้ลองทำหลายๆงานตั้งแต่อายุยังน้อย พัดเจออาชีพที่มันเปลี่ยนชีวิตอะในวัย ยี่สิบห้า ทุกคน แล้วพัดจะต้องทำงานงานนี้ไปอีก สามสิบสี่สิบ ปีจนกว่าพัดจะตุยไปอะซึ่งพัดรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือสิ่งที่ดีมากๆกับการที่เราได้เจองานที่รักงานที่ใช่แล้วมันเปลี่ยนชีวิตเราจริงๆ ดังนั้นพัดอยากจะฝากนะถ้าน้องๆที่ฟังอยู่ให้รีบลองไปเถอะ เพราะว่ายิ่งเราเจออาชีพที่ใช่เร็วเท่าไหร่อ่ะความสุขในชีวิตเราอ่ะมันจะมาเร็วและมากขึ้นเท่านั้นค่ะ ห้า อย่าหยุดเรียนรู้เด็ดขาดนะคะ ทุกวันนี้นะทุกคนสังเกตไหมโลกอ่ะหมุนเร็วมากทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆ ถ้าเราหยุดเรียนรู้เท่ากับเรากำลังถอยหลังแล้วนะคะ พัดอยากจะแชร์บทเรียนหนึ่งที่พัดรู้สึกว่าเฮ้ยมันโคตรสำคัญกับทุกๆคนเลยนะ พัดเนี่ยทำแบรนด์เสื้อผ้าเนาะเติบโตมาจาก Facebook ตั้งแต่ แปด ปีที่แล้ว ทุกคนจะรู้ว่า แปด ปีที่แล้วขายของใน Facebook ง่ายมาก เติบโตกันแบบรวยกันไปเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ แต่ทุกวันนี้ Facebook ไม่ได้ง่ายและไม่ได้ดีเหมือนเดิมแล้ว แต่พัดอะโชคดีมากๆที่ สี่ห้า ปีที่แล้วอะพัดอะไปเริ่มต้นทำ ไอ จี เอาไว้ มันทำให้ทุกวันนี้ยอดขายใน Facebook drop ลง แต่พัดมียอดขายหลักจาก ไอ จี มาเสริมขึ้นมาค่ะ ถ้า สี่ห้า ปีที่แล้วพัดไม่ทำ ไอ จี เอาไว้ วันนี้แบรนด์ชุดว่ายน้ำของพัดอาจจะไม่มีอยู่แล้วก็ได้ เห็นไหมว่าทุกคนขนาดอันนี้มันดูเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แค่แบบแค่ช่องทางในการขายอะแต่มันเป็นตัวตอกย้ำเลยว่าเฮ้ยถ้าเราหยุดที่จะเรียนรู้อะอาชีพที่เราเคยสร้างเงินมหาศาลอะมันอาจจะหายไปแล้วก็ได้ ดังนั้นย้ำเลยนะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ จงเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาค่ะ